ก็ ครับโอเคครับก็สวัสดีกันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องนะครับในวันนี้ก็ อ่าก็เจอกันอีกครั้งนะครับในวันนี้เวลาประมาณสักทุ่มครึ่งเนาะก็จะมาไลฟ์สดนะครับเพื่อที่จะสอนปรับพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อืม ก็เดี๋ยวระหว่างรอหน้าจอก็คุยกันนิดนึงนะครับคิดว่า ผู้เรียนตอนนี้มาพร้อมกันหรือยังครับอ้าวมาแล้วหนึ่งคนนะครับ ก็สวัสดีครับถ้าได้ยินเสียงชัดเจนก็ช่วยพิมพ์มาหน่อยเนาะว่าชัดเจนอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าสู่เนื้อหานะครับระหว่างรอเพื่อนอีกคนหนึ่ง อืม ก็ อ่ะโอเคเพื่อนอีกคนนะก็น่าจะเข้ามาแล้วนะตอนนี้ครับชัดเจนครับก็ อ่าดังนั้นก็เดี๋ยว เราก็จะไปดูเนื้อหากันเลยนะครับวันนี้จะใช้ไม่ใช่จอไว้บอร์ดนะครับวันนี้จะใช้เป็นตัว อืม ตัวตัวตัว Windows Capture โอเค Windows Capture โอเค อืม โอเค อ่ะ คิดว่าคงมองเห็นหน้าจอนะครับ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ อยากจะให้หาคำตอบของข้อแรกให้หน่อยนะครับ นะครับว่าแปดบวกเก้าคูณสามลบสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ช่วยคิดให้นิดนึงนะครับ ว่า อ่ะ นะครับ ถ้าให้เวลาเอากระดาษปากกามาแล้วก็ลองส่งคำตอบให้หน่อยนะครับ โจทย์ง่ายๆนะครับแปดบวกเก้าคูณสามลบสองตอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าตอบเรียบร้อยแล้วก็ให้ส่งคำตอบเข้ามาในตัวไลฟ์สดเลยนะครับ ให้เวลาทำประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเนาะ โอเคไหมครับ มีใครได้คำตอบหรือยังครับ สี่สิบเก้า สามสิบสาม อ่า โอเคนะครับ มีคำตอบออกมาแล้วนะครับ ทั้ง นักเรียนลูกศิษย์ตอบมามีทั้ง สี่สิบ สี่สิบเก้า กับ สามสิบสาม นะครับ คนแรกเนาะ อ่า เรามาดูนะครับ อ่า โอเคครับ ถ้างั้นก็เรามาดูเฉลยว่าที่เราทำมันถูกกันหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็คิดให้ดูแบบนี้นะครับ อืม ข้อนี้นะครับ เราจะคิดแบบนี้นะครับ เราจะเอาคู่นี้ก่อนนะครับ คูณกันเนาะ เก้าสามก็เท่ากับ นะ เก้าคูณสาม อย่างนี้นะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เราได้ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด เราก็มาบวกกับ แปด ก่อนนะครับ บวก แปด เป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด บวกด้วย ยี่สิบเจ็ด โทษที บวกด้วย แปด นะครับ แล้วก็ลบด้วย สอง แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับ สามสิบสาม โอเคนะครับ ข้อต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็เอา เก้าคูณสาม ก่อนก็เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วเราก็มาบวกด้วย แปด แล้วเราก็ลบ สอง นะครับ ซึ่งมันก็ควรจะต้องเป็น สามสิบสาม เหมือนกันเนาะ โอเคไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะ สำหรับหัวข้อในการเรียนในวันนี้นะครับ ทางภาษาอังกฤษเขาเรียก order order ก็แปลว่าลำดับเนาะ ลำดับ of สอนไปแล้วบุพบทเมื่อวานแปลว่าของนะ operation ก็คือตัวกระทำนะครับ ตัวดำเนินการนะครับ ตัวดำเนินการ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์ถ้าเป็นแบบภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า PEMDAS นะครับ P E M PEMDAS P E M คำว่า P E M ตัวแรกมันมาจากอักษรภาษาอังกฤษตัว P นะครับ P ตัวนี้มาจากคำว่า parenthesis นะครับ parenthesis แปลว่าเป็นภาษาไทยหมายถึงเครื่องหมายวงเล็บ ส่วน E ตัวนี้ให้หมายถึงตัว exponent นะครับ E exponent หมายถึงว่ายกกำลัง ส่วน M และ D นะครับ M และ D หมายถึง multiplication และก็ division นะครับ Multiplication ก็คือการคูณนะครับ คูณนะครับ ส่วน division ตัว D ก็คือการหารแบบนี้นะครับ A ก็คือย่อมาจาก addition แปลว่าการบวกนะครับ แล้วก็ subtract หมายถึงการลบแบบนี้นะครับ เพราะนั้น PEMDAS จริงๆเราก็อาจจะไม่ต้องจำว่า PEMDAS ก็ได้ เราก็ต้องจำแบบนี้ครับ วงเล็บ เลขยกกำลัง เลขยกกำลังแล้วก็มาทำ คูณหาร คูณหารเสร็จแล้วค่อยมาบวกกับลบอันนี้นะครับ อันนี้คือลำดับขั้นตอน อ่ะ เรามาลองดูข้อนี้นะครับว่า ตัวอย่างข้อนี้ว่าเราจะทำยังไงก่อนใช่ไหม เจอโจทย์ข้อนี้สิบบวกด้วย สองบวกหนึ่งกำลังสองบวกอย่างนี้ เราจะหาคำตอบว่าตอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ลองคิดดูพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงก่อน เราก็ต้องย้อนกลับมาดูว่าเราต้องทำในวงเล็บก่อน อ่าวงเล็บวงเล็บ ข้อที่หนึ่งก็คือเนี่ยเขาบอกว่าวงเล็บใช่ไหม เรามาดูอันนี้มีกี่วงเล็บ เราก็แยกมาเลยก็ได้ในวงเล็บก็จะมี วงเล็บคู่นี้แหละใช่ไหม วงเล็บ วงเล็บมีกี่วงเนี่ยวงเล็บมีอยู่ด้วยกันสามวงใช่ไหมครับแบบนี้ อ่ะเราก็มาทำเลย สองบวกหนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ในวงเล็บก็เป็นสามก็สาม สามเสร็จแล้วมันยกกำลังอยู่ด้วยสองอย่างนี้นะครับอ่า แล้วก็เชื่อมด้วยบวกนะครับอันนี้ก็เชื่อมด้วยบวกแล้วก็สิบแบบนี้โอเคไหมครับขั้นตอนคิด ต่อไปเราทำในวงเล็บก่อนก็คือเจ็ดลบสอง เจ็ดลบสองก็เหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับห้าแล้วก็เขียนด้วยห้าแล้วก็ทั้งหมดก็คือยกกำลังสามแบบนี้ แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกห้าก็ใส่ไป สามลบด้วยเจ็ด ก็ เป็นเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสี่ใช่ไหม สามลบเจ็ดเหลือสี่แต่ว่ามันเป็น เครื่องหมายลบเนาะเพราะว่ามันติดลบลบสี่ นะครับแล้วก็หารก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายหาร หารด้วยสองลบสองอ่ะ แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่แบบนี้เราก็ทำแบบนี้อ่ะขั้นตอนแรก โอเคไหมครับ ต่อมาเราก็มาทำขั้นตอนแรกเขาบอกให้ทำในวงเล็บต่อไปเรามาทำเลขยกกำลังอ่าขั้นที่สอง เลขยกกำลังอันนี้เราก็เอา สามยกกำลังสองก็คือสามคูณสามแบบนี้ใช่ไหมครับ สามกำลังสองหมายถึงสามคูณสาม เพราะนั้นก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับวงเล็บตัวนี้ก็กลายเป็นเก้า เก้าอันนี้ก็บวกด้วยสิบ อันนี้ก็บวกด้วยห้าห้ายี่สิบห้า อันนี้คือห้า คูณห้าคูณห้าใช่ไหมห้าห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณห้าใช่ไหม ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทดสองห้าสองเป็นสิบสิบเอ็ดสิบสองก็ร้อยยี่สิบห้าอ่าก็เป็นร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะครับแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกอ่า อ่าบวกอันนี้บวกห้ากับลบสี่อันนี้มันก็เอาหมายถึงว่าเอาห้าคูณเข้าไปนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับบวกกับลบคูณกันนะครับเนี่ยคูณกับใจก็มาหากันเนี่ย บวกกับลบคูณกันมันก็จะได้ลบนะครับเพราะนั้นมันก็จะกลายเป็น ลบนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับตัวนี้กลายเป็นเครื่องหมายลบ ลบยี่สิบ ห้าสี่เป็นยี่สิบเป็นลบยี่สิบนะครับ บวกห้าลบสี่เป็นลบยี่สิบแล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายหาร หาร สอง แล้วก็ ลบสองนะครับเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้เราก็ค่อยคิดมาทีละขั้น โอเคไหมครับ จะถูกไหมเนี่ย ชักจะยาวไปมันไป อ่ะต่อมาเราก็มาดูข้อต่อมา เราก็เอาขั้นตอนต่อมาพอมันหมดแล้วก็บอกให้ทำคูณกับทำหารอันนี้มีคูณไหมไม่มีคูณแล้วแต่มีหารใช่ไหมก็เอาสองเนี่ย หารยี่สิบก่อนนะครับ สองหารยี่สิบก็เหลือเท่าไหร่ครับ ก็กลายเป็นลบสิบนะครับสอง สิบเป็นลบสิบแล้วก็ลบสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้าบวก เก้าบวกสิบอยู่เหมือนเดิมนะครับลบสองเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ สุดท้ายแล้วน่าจะได้คำตอบแล้วมั้งเริ่มยาวแล้ว ก็ อันนี้ทำจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้แล้วนะทำจาก ซ้ายไปขวาแล้วนะทำจาก ทำจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วเท่ากับเท่าไหร่ สิบบวกเก้าบวกร้อยยี่สิบห้าก็เป็นสิบเก้า สิบเก้า เอ่อเดี๋ยวร้อยยี่สิบห้า อ่าบวกสิบเป็นร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ ลบสิบลบสองก็เป็น ร้อยสิบสองเอ้ยเอ้ยเป็นลบสิบสองเนาะก็เป็นร้อยสี่สิบสี่ลบด้วย ลบสิบสองนะครับร้อยสี่สิบสี่ลบสิบสองนะครับ ก็อ่าสี่ออกสองก็เท่ากับเท่าไหร่สี่ออกสองก็เหลือสองใช่ไหมครับ สี่ออกหนึ่งก็เหลือสาม หนึ่งก็ชักมาธรรมดาเพราะนั้นข้อนี้ตอบร้อยสามสิบสองนะครับเป็นคำตอบที่ ที่การคิดเลขของข้อนี้เนาะตอบหนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่ะก็เป็นแค่ตัวอย่างและแนวทางนะครับเดี๋ยว ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้นะครับแต่ในวันนี้ก็จะให้ไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะให้มาทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในตัว เว็บไซต์นะครับก็คือเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมาที่ ปรับพื้นฐาน คณิตศาสตร์นะครับ มาที่ test นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่วันที่ ศูนย์สาม นะครับ day ศูนย์สาม ขั้นตอนการคิดเลขนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันทั้งหมด ไม่น่าจะยากนะครับ อยู่ประมาณ สิบ สิบ ข้อนะครับ ก็ให้เวลาทำตอนนี้ทุ่มสี่สิบห้าก็ให้ทำจนถึงประมาณสักสองทุ่มครึ่งแล้วกันนะ ให้เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งก็ให้เรา มาฝึกลองทำดูนะครับ หาคำตอบดูเนาะ ใน โดยใช้แนวทางตามที่สอนมาเมื่อกี้นะครับ ก็คิดว่าคงน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้ให้เวลาทำแบบฝึกหัดจนถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็ส่งแบบฝึกหัดเดี๋ยวเรามา ดูว่าใครได้กี่คะแนนถูกกี่ข้อ แล้วเราก็ไปต่อด้วยวิชา ภาษาอังกฤษอีกทีนึงนะครับ ก็คงจะขอหยุดไลฟ์สดไว้ก่อนนะ เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปทำแบบฝึกหัดกันเนาะ